สวัสดีเด้อจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้กับพ่อยายจิ๋วอีกแล้วนะคะเนาะ อันนี้หน้าเพื่อนบ้านพี่น้องมื้อนี้พาลงมาทงเขาเจ้าพายแห้งไว้ ส่วนทางนี้เป็นหน้ายายจิ๋ว ให้เพื่อนมาปั่นให้เนาะพี่น้อง เฮ็ดหน้าหลายอย่างเลยปีนี้หน้ายายจิ๋ว3 ไร่ ข้างล่างนั้น เป็นเขาเฮียพี่น้องยายจิ๋วก็เลยเอาเลยให้นั่น เม็ดมันเฮียพี่น้อง เอาเลยเพราะว่ามีแต่ก่อใหญ่ๆให้นี่คือกัน จัดเก็บข้างๆ ให้รถไถเพิ่นปั่นทั้งขอบพี่น้อง ส่วนทั้งกลางบ่ไถเพราะว่า ต้นเขาหนาแน่น มีหน้าอยู่หางานได้ไถอยู่3 ไร่3 งานพี่น้อง บัดนี้ก็เลยสิว่า หว่าน นี่พี่น้อง เขาหน้าหว่าน หว่านน้ำตมพี่น้องปีนี้ เนี่ย อันนี้มาแล้วยายจิ๋วมาได้ มามือหนึง มามือหนึงแล้วก็ เอาขึ้นมือหนึง เอาขึ้นเอาใส่ ด่างเขียวใส่อันนี้ไว้ให้มันปง เป็น ปากนกจอกเนาะนี่เพิ่นเอิ่น ซุปนกจอกว่าซั่นปากนกจอกนี่ นี่กำลังแตกพี่น้อง แล้วเขาก็หว่าน รถไถเพิ่นขึ้นไปบางนึงบัดนี้ยายจิ๋วก็สิหว่านเนาะพี่น้อง วิธีการหว่านกับหว่านคือหว่านกานี่แหละเนาะ สมัยนี้เฮ็ดนา ถ้าผู้ใดว่างก็ ดำพี่น้อง ดำเอากะหญ้าบ่หลาย แต่ว่า มันต้องมีคนหลาย ต้องช่วยกัน ทั้งลกกา ทั้งไถ ผู้หนึ่งกะ ดำบัดนี้ ต้องมีเวลาฮะนะถ้าคนหน่อยก็ต้องมีเวลา ถ้าใส่เวลาหน่อยก็ต้องมีคนหลาย อันนี้ยายจิ๋วก็ใส่วิธีการ เลียนแบบ เพิ่นมาหยัง ตกกานี่แหละพี่น้อง หว่านแช่ไว้คืนนึง มื้ออื่นเช้ายายจิ๋วจังค่อยสิมาเป่งบัดนี้ มาผู้เดียวพี่น้อง ขี่รถอีปอกมาผู้เดียวพี่น้อง ค่าจ้าง ค่าไถกะ ไถหุดไว้300พี่น้อง300นี่ยายจิ๋วไถบ่หมดไถสองงานหนึ่ง บางงานกะหญ้าหน่อยยายจิ๋วก็บ่ไถเนาะ อันนี้รถเพิ่นมาปั่น เพิ่นเอานำ700พี่น้อง700ก็พอจ้างอยู่ดอกเบิ่งดูล่ะ ปั่น ละเอียดปานยัง หญ้า หว่านเบิ่ง ว่ามันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง แต่ว่ายายจิ๋วก็เคยเฮ็ดอยู่ นาน้ำตมนี่ ต้อง ขึ้นอยู่กับ ฝนตกนำ ถ้ามันตกแรงหลายก็ลำบากคือกัน นาหว่านแห้งคือกันพี่น้อง ขึ้นอยู่กับฝนเนาะ ถ้ามันหึมหลายมันก็บ่งอกบ่เกิด หว่านจักหน่อยก่อนพี่น้อง ให้มัน ทั่ว แปลง ยายจิ๋วใส่เมล็ดพันธุ์สอบหนึ่งเนาะ ตีแล้วก็ ค่าไถฮุด 300 ค่าปั่น 700 ค่าเมล็ดพันธุ์อีก เอา ให้สูงสุดกระสอบละ 400 เนาะ หมด 1,400 แล้ว ปีนี้ยายจิ๋ว เดี๋ยวหว่านจักหน่อยเด้อจ้าเด้อ ให้มันเต็มไฮ่ก่อน อ่ะ เดี๋ยวมาเซากินน้ำก่อนพี่น้อง แล้วไฮ่นี้แล้ว ต่อด้วยไฮ่นั่นบัดนี้ ค่ำแล้วพี่น้อง มาแต่บ่าย 2 ยายจิ๋วสิมานำเสนออันนี้พี่น้อง นี่ดีดีพี่น้อง ด่างเขียวหยิบ เหี่ยวใส่กบใส่เขียดแล้วพี่น้อง เอามาตักเข้าขึ้น ย่ำเข้ามาเนาะ ตักใส่นี่ เออ บ่ต้องใส่กะต่ายากพี่น้อง มันเป็นเม็ดไผเม็ดมันคือกัน บ่เกาะกัน บ่คือถุงปุ๋ยพี่น้อง ดีขนาดเลย เอาบัดนี้เดี๋ยวสิไป หว่านไฮ่นั่นเนาะจ้ะ หว่านเสร็จเดี๋ยวสิพาย่างชมท่งจักหน่อย มีแต่กอใหญ่ๆ พี่น้อง ข้อยก็เอาไว้แล้วเนาะ มึงดู มันเป็นแอ่งกระทะ ข้อยย้านเข้าบ่เกิดมันบ่ล่ะ ถ้าไถใหม่ ทั้งขอกเนี่ยไข่เด้นี่ มันโน่นอยู่แหม เนี่ย ข้อยไถเป็นเลขศูนย์เลยนี่ ให้เพิ่นไถเป็นเลขศูนย์เลยนี่ วนเลย อ้อมไฮ่นาเลยพี่น้อง ไป หว่านบัดนี้ เสร็จแล้วสิพา เดินชม อ่ะ แดดบดแล้วพี่น้องบัดนี้ แล้วพร้อม หว่านเข้าแล้วพร้อม ย่างเลาะก่อนเนาะบัดนี้ เริ่มจากพุ้นละ สาพุ้นนะพี่น้อง ไปเบิ่งปลาก่อนบัดนี้ ปลาแต่ปีกายที่ยายจิ๋วลงคลิปไว้เนาะ บ่ทันได้สูบเด้ เห็นเขาเจ้ามาใส่เบ็ดเอาอยู่ เขาเจ้ามาใส่เอา ลักใส่เอาพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง บ่ทันได้สูบจักเทื่อ ปลาลูกคอกหมู่หนึ่ง เบิ่งต้นหมากตาล ที่หน้าฝนปีกายนี่ยายจิ๋วเอามา ยาย 40 ขุมพี่น้อง มันฟงอยู่เด้อพี่น้อง บ่ย่านเข้มยังวะ ข่อยได้หลายเบี้ยอยู่ ปงอยู่ นะ นั่นต้นหนึ่ง ต้นไม้ข่อยใหญ่ขึ้นตั้งหลายพี่น้อง เบิ่ง ของมักของมักยายจิ๋ว เบิ่งต้นตาลพี่น้อง มันปงอีหลีพี่น้อง นี่ กอหนึ่ง ยายจิ๋วปลูกเป็นระยะไป อีกกอหนึ่ง แต่ซุ่มไหนมันบ่เกิดบ่ติด ปีนี้ยายจิ๋วก็สิเอามาใหญ่ตืม นี่ พี่น้องน้ำคู่สา เนี่ย เกิดดีอยู่ สานี่ถ้าอยู่ใกล้บ้านนี่ ยายจิ๋วสิเลี้ยงฮอดกุ้งพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันไกลโพดเนาะ นี่ละมื้อนี้ หว่านไว้พี่น้อง ปีนี้ยายจิ๋วเฮ็ดนาปานแล่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้บ่ว่างเด้อจ้า สิบ่ค่อยได้ออกมานาดอก พ่อบ้านเราไปเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้ว ยายจิ๋วก็เลยฟ้าวจักหน่อย เฮ็ดยูทูบแรกๆ โอ้ มาแต่นาพี่น้องเอ้ย ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องอยู่ดอก คือ เบิ่งช่องยายจิ๋วเนาะพี่น้อง เฮ็ดให้ยายจิ๋วมีรายได้เนาะ พี่น้องเพื่อนๆหมู่นั่นละ ขอบคุณหลายๆเด้อทุกคน ที่สนับสนุนยายจิ๋วเนาะ ที่ดูแลกันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ กะซ้ำยายจิ๋วกะไทบ้านนอกนั่นละพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนา อาชีพนี่เฮ็ดหลายอย่างว่าซั่นเถาะไป มื้ออื่นนี่ก็สิมาเป่งน้ำนี่ จกนี่เสียงไว้เทิงต้นไม้พี่น้อง ขี่มอไซค์มามื้ออื่นพี่น้อง เป่งลงไปเรื่อยๆพุ่น มาหาไฮ่พี่น้อง หาไฮ่ 3 ไร่ เฮ็ดไปสู่ไร่เด้ยายจิ๋ว เฮ็ดทุกอย่างพี่น้อง อาชีพเฮ็ดนาของยายจิ๋วนี่คือ สิบ่แม่นอาชีพหลักเนาะพี่น้อง อันนี้คือยายจิ๋วเฮ็ดไว้กินซื่อๆ ถ้ามันเป็นรายได้มันสิบ่พอเจือจุนครอบครัวของเฮาเนาะ ยายจิ๋วสิเฮ็ดแนวอื่นเอา รับจ้างซุอย่างหั่นละ เฮ็ดฮอดยูทูบ กะสร้างรายได้อยู่ ยูทูบก็ได้ แต่ว่าก็บ่หลาย ก็บ่หลาย แต่ว่าก็พอได้ใช้อยู่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ที่เบิ่ง ที่ดูแลกัน พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง ข่อยมาฮอดไฮ่นี่ก็รถอ่อนซ้อนกอเขาข่อย จนข่อยบ่ไถ เฮ็ดทุกเวอร์ชันเลยปีนี้พี่น้อง ค่ำแล้วค่ำแล้วพี่น้อง ทางนี้หญ้าหลายหลาย นาน้องข่อยเบิ่งดูพี่น้อง โอ้ย อยากงัวเฒ่าพ่ออยู่ไกลๆเด้เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไฮ่พุ่นพี่น้อง พูดถึงเฮ็ดนานี่ก็ภาวนาแต่ให้เขาเกิดให้เขางอกเนาะพี่น้อง บ่อยากให้น้ำมันท่วมอีหยังซี้นะ เพราะว่านายายจิ๋วก็เสี่ยงน้ำท่วมอยู่ คือขอให้มันเกิดจังซี้นะพี่น้อง ให้มันรอดตาย ให้มัน 2 อาทิตย์นี่ กะว่าเฮาหว่านแล้ว เฮาเปล่งน้ำออกพี่น้อง ขอให้มันดินมันแห้งประมาณ 10 มื้อถึง 2 อาทิตย์นี่คือมันรอดนะพี่น้อง แต่ว่าก่อนที่สิเฮ็ดยายจิ๋วก็เบิ่งพยากรณ์อากาศแล้ว เบิ่งทางโทรศัพท์นี่แหละพี่น้อง อุดรนี่สิมีฝนช่วงประมาณวันที่ 8 ที่ 9 ทั้งอาทิตย์เลย เพราะฉะนั้นยายจิ๋วสิมีเวลาอยู่อาทิตย์หนึ่ง แต่ว่าก็ภาวนาคือกันพี่น้อง มื้ออื่นสิฟ้าวมาเปล่งน้ำออก ขอให้รอด เพราะว่าปีนี้ยายจิ๋วตั้งใจผายน้ำตมพี่น้อง ปีกายผายแห้งแล้วยายจิ๋วได้มาแก้ไข หญ้ามันหลายแล้วมันบ่เกิด ยายจิ๋วได้ตกกล้ามาดำจั่งซี้นะพี่น้อง ปีนี้เวลายิ่งบ่มีแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าเราต้องได้เฮ็ดงานแนวอื่น นี่พี่น้อง เบิ่งไฮ่นี่ดู รถเกี่ยวข้าว คือว่ามัน เพิ่นมาเกี่ยวรุ่นบัดนี้ ต้นมันโน้มลงอะนะพี่น้อง ต้นมันติดพื้น แต่ว่าก็ได้ 35 ถุงอยู่พี่น้อง นี่ พอกินอยู่ ในมันเหี่ยบัดนี้ แต่ว่าสำหรับที่ไฮ่ใดที่สามงานนี่ ที่ยายจิ๋วไถนี่ คือมัน เม็ดข้าวบ่ค่อยเหี่ยพี่น้อง คือต้นเขาสั้นนะ ต้นเขาซื่อ สิบ่ค่อยเหี่ย ถ้าล้มนี่แม่นโลด จ้ากะตำหน้าตำหลังพี่น้อง เฮ็ดซุอย่างซุแนวหั่นละ ขอให้มีอยู่มีกินเนาะ เฮ็ดทุกอาชีพ แล่นเอาปีนี้ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ภาวนาให้ได้เม็ดได้ผล จั่งใดกะฮอดเวลาเอาหมากเอาผลกะให้ได้หลายๆ เนาะพี่น้อง จากมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่ดูแลเบิ่งแยงยายจิ๋วจ้า โอ้ย อ่อนซ้อนหลาย แต่ว่าบ่ฟ้าวหว่านปุ๋ยพี่น้อง เดี๋ยวมันสิงามโพดเนาะ เดี๋ยวรอให้พวกนี้เกิดก่อนนี่พี่น้อง มาลุ้นให้พวกนี้เกิดก่อนเนาะ จ้า มื้อนี้ก็มีแค่นี้เด้อจ้าเด้อ มันค่ำหลายแล้ว ยายจิ๋วก็ขอเมือบ้านก่อนบัด ขออนุญาตเมือบ้าน มื้ออื่นก็สิลงมาใหม่นะจ้าเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า